แล้วก็ในคลิปนี้เราก็ ไปบ่อยไป คือคนที่จะเก่งด้านเพาะเลี้ยงหรืออะไรมันควรจะทำมาตั้งแต่
ปลาสลิดหินกูปังนะคะ หรือปลาสลิดท้องเหลืองนะคะ มี ลำตัวนี่เป็นสีฟ้าแล้วก็ข้างล่างอ่ะเป็นสีเหลืองนะคะ อาศัยกันเป็นกลุ่มขนาดแล้วก็มีขนาดเล็ก ตามปะการังนะคะ กินแพลงก์ตอนสาหร่ายครัสตาเชียนเป็นอาหาร นิยมเลี้ยงกับปลาการ์ตูน แล้วก็เลี้ยงเป็นฝูงไม่ดุ แล้วก็สามารถปรับตัวกับสภาพแวดล้อมได้ดี ส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ วิธีการขุนเนี่ยก็คือให้อาหารเปียกกับอาหารสำเร็จรูปสลับกัน แล้วก็ นิยม ส่วนใหญ่จะนิยมเลี้ยงในบ่อถังหรือว่าจะเป็นตู้กระจกก็ได้ สามารถเลี้ยงกับปลาการ์ตูนได้ แล้วก็เวลาวางไข่เนี่ยไข่ก็จะติดกับวัสดุ แล้วก็สามารถวางไข่ทุกๆ สิบห้า วันตลอดปีนะคะ ตัวผู้เนี่ยก็จะมีหน้าที่ดูแลไข่นะคะ พอไข่ฟักปุ๊บก็ย้ายเข้าไปในอยู่ในบ่อคอนกรีตหรือว่าถังไฟเบอร์ได้ แล้วก็ให้ ออกซิเจนนะคะตลอดห้ามให้ไข่อยู่นิ่งนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ย ก็จะฟักพอเช้ามาปุ๊บลูกปลาก็สามารถกินอาหารได้เลย เริ่มแรกก็จะให้โรติเฟอร์นะคะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นอาร์ทีเมีย บวกกับอ่าเสริมกรดไขมันแล้วก็อาร์ทีเมียแล้วก็บวกอาหารเม็ด ต่อไปก็จะเป็นอาหารเม็ดอย่างเดียวค่ะ
ขยายพันธุ์เร็ว ประมาณสักสองเดือนรวมเป็นตัวปลาทิเมียสามเดือนรวมเป็นพ่อแม่พันธุ์
นี่จะเป็นถังเพาะอาร์ทีเมียนะครับ เรา ให้ อาหารพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาเก๋ากันค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นปลาเก๋านะคะ ปลาเก๋าที่ศูนย์วิจัยเนี่ยจะเป็นปลาเก๋าที่ผสมข้ามสายพันธุ์ค่ะ ก็คือแม่จะเป็นปลาเก๋าเสือ พ่อก็คือปลาหมอค่ะ โดยปลาเก๋าก็จะเป็นหมันนะคะ ปลาเก๋าเนี่ยจะมีเนื้อแน่นค่ะ ต้านทานโรคแล้วก็แข็งแรง มีขนาดที่ใหญ่ค่ะ โดยในช่วงแรกนะคะที่เลี้ยงปลาเก๋ามุกเนี่ยก็จะให้เป็นโรทิเฟอร์ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะให้เป็นอาทีเมียค่ะ ส่วนการขุนพ่อแม่พันธุ์นะคะ ของปลาเก๋าเสือแล้วก็ปลาหมอเนี่ยก็จะให้เป็นปลาข้างเหลืองค่ะ โดยที่ศูนย์วิจัยนะคะ เขาก็จะเลี้ยงรวมกันทั้ง สาม ตัวเลย ก็คือปลาเก๋าเสือ ปลาหมอ แล้วก็ปลาเก๋ามุกค่ะ โดยที่ถ้าเทียบเนี่ยปลาเก๋าเสือเนี่ยจะตัวเล็กกว่ารองลงมา มีขนาดใหญ่ขึ้นมาเนี่ยก็คือจะเป็นปลาเก๋ามุก แล้วก็ใหญ่ที่สุดก็จะเป็นปลาหมอค่ะ
ข้อมูลปลาการ์ตูนที่ศูนย์วิจัยสัตว์น้ำกระบี่ เป็นแห่งแรกในประเทศไทยที่เพาะพันธุ์ปลาการ์ตูนได้สำเร็จ ชนิดของปลาการ์ตูนที่เพาะเลี้ยงได้ ศูนย์เพาะพันธุ์ปลาการ์ตูนได้มากกว่า สิบสาม สายพันธุ์ เช่น ปลาการ์ตูนส้มขาว ที่คนรู้จักในชื่อนีโม่ สอง ปลาการ์ตูนเพอร์คูล่า สาม ปลาการ์ตูนแดง สี่ ปลาการ์ตูนดำ ห้า ปลาการ์ตูนปลางา หก ปลาการ์ตูนชมพู และ เจ็ด ปลาการ์ตูนทอง และอีกหลายชนิดที่สามารถผสมข้ามสายพันธุ์ได้ด้วย เช่น นีโม่ทอง และนีโม่ดำทอง ที่เกิดจากการคัดเลือกสายพันธุ์
แล้วก็เป็นเทคนิคการของศูนย์นะครับ การผสมพันธุ์ของศูนย์ ก็คือการใช้น้ำทะเลสะอาดผ่านกรองระบบ Biofilter และ ยู วี Sterilizer นะครับ แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศา แล้วก็ระดับความเค็มอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม พี พี เอ็ม ครับ แล้วก็มีการคัดเลือกปลาการ์ตูนที่มีสีสันสวย ลายสมบูรณ์เพื่อให้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รุ่นต่อไป ต่อไปเป็นการให้อาหารนะครับ การให้อาหารของที่นี่จะมีอาหารตามขนาดไซส์ของปลาการ์ตูน ช่วงแรกจะให้โรติเฟอร์เป็นหลักนะครับ แล้วก็ในบ่อเลี้ยงจะมีการใส่อุปกรณ์ให้ปลาการ์ตูนได้หลบนะครับ เพราะว่าปลาการ์ตูนอยู่ในที่หลบนะครับ หลังจากนั้นก็จะให้อาร์ทิเมียแล้วก็ปรับเป็นอาหารเม็ดต่อไปครับ ไข่ของปลาการ์ตูนนะครับ เมื่อวางไข่แล้วไข่จะค่อยๆเปลี่ยนจากสีส้มไปเป็นสีเทา แล้วก็ในที่สุดจะกลายเป็นใสครับ แล้วก็ช่วงที่ใกล้ฟักจะเห็นลูกปลาในไข่มีดวงตาเล็กๆสีดำใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันในการฟักครับ